รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอขาณุวรลักษบุรี สำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร เมื่อวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ เก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอขาณุวรลักษบุรี ได้ดำเนินการจัดโครงการอบรมให้ผู้มีความรู้เรื่องยาเสพติด เพศศึกษา และการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร ณ กศน.อำเภอขาณุวรลักษบุรี วัตถุประสงค์ของโครงการในครั้งนี้ เพื่อให้นักศึกษาที่เข้ารับการอบรมมีความรู้ความเข้าใจเรื่องเพศศึกษา พัฒนาการของตนเองเมื่อเข้าสู่วัยรุ่น มีทักษะในการป้องกันตนเอง และมีพฤติกรรมที่ปลอดภัยจากการท้องก่อนวัยอันควร โรคติดต่อทางเพศศึกษา และเสริมสร้างเจตคติค่านิยมจิตสำนึกในพฤติกรรมทางเพศที่ถูกต้องดีงาม ในการจัดโครงการครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายนิกรแสนบุญมา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลป่าวุสา มาให้ความรู้กับนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการ โดยการจัดโครงการได้แบ่งการจัดกิจกรรมออกเป็น สาม วัน ได้แก่ วันที่ เจ็ด มีนา สองพันห้าร้อยสิบห้า ผู้เข้ารับการอบรมเป็นนักศึกษาของกศน.ตำบลแสนตอ กศน.ตำบลป่าวุสา กศน.ตำบลเกาะตาล กศน.ตำบลยางสูง และกลุ่มเมืองตอเป็นแสน มีเป้าหมายจำนวน สี่สิบ คน วันที่ แปด มีนา สองพันห้าร้อยสิบห้า ผู้เข้ารับการอบรมเป็นนักศึกษาของกศน.ตำบลสรกบาท กศน.ตำบลบ่อถ้ำ กศน.ตำบลปามะค่า และกลุ่มถิ่นคนผมแดง มีเป้าหมายจำนวน สี่สิบ คน วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ผู้เข้ารับการอบรมเป็นนักศึกษาของกศน.ตำบลดอนแตง กศน.ตำบลวังชะพู กศน.ตำบลโค้งไผ่ กศน.ตำบลวังหำแห และกลุ่มแหล่งอารยธรรมโบราณ มีเป้าหมายจำนวน สี่สิบ คน ในการอบรมครั้งนี้ วิทยากรได้ให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องเพศศึกษา พัฒนาการของตนเองเมื่อเข้าสู่วัยรุ่น มีทักษะในการป้องกันตนเอง และมีพฤติกรรมที่ปลอดภัยจากจากการท้องก่อนวัยอันควร โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และเสริมสร้างเจตคติ ค่านิยม จิตสำนึกในพฤติกรรมทางเพศที่ถูกต้องดีงาม ให้กับผู้เข้าร่วมโครงการทั้ง สาม วัน